สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแฟชั่นของ Saowanee นะคะ ซึ่งคลิปนี้จะมาทำเป็นแขนเสื้อ เป็นแขนสั้นเปิดที่หัวไหล่ ซึ่ง FC ถามกันมานะคะ มีวิธีทำอย่างไร ซึ่งจะมีให้2แบบ แบบของฝรั่ง ซึ่งเป็นแบบที่เคยทำจากที่ทำงานเก่าค่ะ อีกแบบก็จะเป็นแขนเสื้อมาตรฐาน ทำออกมาก็จะใกล้เคียงกันค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ซึ่งจะทำแขนสั้นเปิดไหล่นะคะ เมื่อทำเสร็จจะได้ประมาณแบบนี้นะคะ ในส่วนของปลายแขนเสื้อ ก็จะบานนิดหน่อยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้วัดเป็นความยาวนะคะ 19.5 แล้วก็ความกว้าง 12.5 ให้ตีเส้นเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ 12.5 ด้านนี้ 19.5 จากจุดนี้ให้วัดออกไป 3.5 แล้วก็วัดขึ้น 2.5 ตีเส้นเชื่อมกัน จุดนี้จะเป็นใต้รักแร้นะคะ วัดเข้า 1 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้ก็วัดลง 1.5 เส้นนี้ก็จะโค้งนะคะ โค้งใต้รักแร้ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ จากจุดนี้ก็โค้งเป็นแนวรักแร้ค่ะ จากจุดด้านบนก็วัดเข้า 8.5 แล้วก็ให้โค้งกับเส้น 1.5 เซนติเมตร จากริมกระดาษก็วัดลง 7.5 ตีเส้นเชื่อมกัน จากส่วนนี้ก็โค้งเส้นมาหาส่วนนี้ แล้วก็ตัดออกมาตามที่วาดนะคะ ส่วนนี้จะเป็นการวางสันทบ ซึ่งริมแขนที่ได้ก็จะบานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัดตามที่วาดค่ะ เมื่อตัดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการวางสันทบ สมมุติว่า วางผ้าเป็นสันทบ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะอยู่ในส่วนที่ว่าโชว์หัวไหล่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใต้ท้องแขน ส่วนนี้ก็จะนำไปประกอบกับเสื้อค่ะ ซึ่งจะสาธิตอีกแบบหนึ่งนะคะ จะทำจากแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานที่ทุกคนก็มีอยู่แล้วนะคะ แพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานจะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังอยู่นะคะ แต่ก็ใช้ได้ค่ะ ซึ่งแบบนี้ก็ทำแบบของฝรั่งนะคะ จากที่ทำงานเก่าเขาก็จะทำแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแขนเสื้อเปิดหัวไหล่ ก็เป็นไอเดียอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่มีแพทเทิร์นแขนเสื้อมาตรฐานอยู่ก็ลองทำดูนะคะ ก็เคยทำจากแขนเสื้อมาตรฐานเหมือนกันค่ะ ลองทำดูนะคะอีกแบบหนึ่ง ใต้รักแร้ให้วัดลงมา 2.5 จุดนี้ตีเส้นเชื่อมกันก่อนนะคะ แล้วก็จากหัวแขนเสื้อ ให้วัดออกมานะคะ 9 เซนติเมตร ด้านนี้ก็ 9 เซนติเมตร แล้วให้พับนะคะ แล้วก็จากจุดนี้ให้วัดลงมา 7 เซนติเมตร แล้วก็โค้งค่ะ แล้วก็จากจุด จากใต้รักแร้ ก็ให้โค้งนะคะ จากใต้รักแร้ก็วัดเข้า 3.5 ติดเส้นเลยค่ะ แล้วก็โค้งไปหาจุดนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ จุดนี้ก็ตัดออกมาเลยค่ะ ซึ่งพอตัดออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใต้ท้องแขน แต่ก็ยังเป็นแขนเสื้อที่ยังไม่ย้วยอยู่นะคะ ให้ตัดค่ะ แล้วก็แทรกกระดาษ ส่วนนี้ก็ต้องโค้งใหม่ แล้วก็แทรกกระดาษค่ะ แทรกกระดาษ 15 เซนติเมตร ในส่วนนี้ต้องโค้งใหม่นะคะ ให้พับกึ่งกลางนะคะ แล้วก็โค้งใหม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของชายแขนเสื้อก็โค้งใหม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งแบบนี้ก็จะเป็นแบบที่ทำจากแขนเสื้อมาตรฐานนะคะ แบบนี้ก็จะทำแบบแขนเสื้อของสไตล์ฝรั่งค่ะ ซึ่งแบบที่ออกมาก็จะใกล้เคียงกันค่ะ ก็เป็นไอเดียนะคะ ลองทำดู คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ